สงครามนอร์มันพิชิตอังกฤษ หากคุณย้อนเวลากลับไปในปีคริสต์ศักราช 1066 แล้วหยุดอยู่กลางทุ่งหญ้าทางใต้ของอังกฤษ สิ่งที่คุณจะได้ยินอาจไม่ใช่เสียงนกหรือสายลม แต่เป็นเสียงตะโกนของแม่ทัพ เสียงกลองศึกและเสียงดาบ ในช่วงเวลานั้น อังกฤษกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สงครามที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ได้เป็นเพียงการสู้รบเพื่อครองบัลลังก์ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างอำนาจของทั้งประเทศ เป็นการนำเอาอิทธิพลจากยุโรปแผ่นดินใหญ่มาฝังรากลึกลงในหัวใจของแผ่นดินอังกฤษ มันไม่ใช่แค่การพิชิต มันคือการยึดอำนาจทางภาษา วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ สงครามนอร์มันพิชิตอังกฤษคริสต์ศักราช 1066 คือสงครามที่คนส่วนใหญ่จำเพียงชื่อศึกเฮสติงส์ แต่แท้จริงแล้ว เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นก่อนหน้านั้น และมีผลกระทบยาวไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ทันทีที่ข่าวการขึ้นครองราชย์ของฮาโรลด์เดินทางถึงฝรั่งเศส วิลเลียมแห่งนอร์มันดีโกรธเกรี้ยว เขาถือว่าฮาโรลด์ทรยศต่อคำสาบาน และมากไปกว่านั้น เขาเห็นว่านี่คือโอกาสที่พระเจ้าประทานมาให้เขาได้ขึ้นครองราชย์แห่งอังกฤษ เขาไม่ได้บุกเพียงเพื่อบัลลังก์ แต่เขาบุกด้วยความชอบธรรม ตำนานนอร์มันกล่าวไว้ วิลเลียมเริ่มรวบรวมพันธมิตรจากทั่วนอร์มังดีและฝรั่งเศสตอนเหนือ ประกาศว่าเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์ เขาได้รับการสนับสนุนจากพระสันตะปาปาโป๊ปอเล็กซานเดอร์ที่2ซึ่งมอบธงศักดิ์สิทธิ์แห่งวาติกันให้แสดงว่าภารกิจของเขาคือสงครามของพระเจ้า กองทัพของวิลเลียมประกอบด้วยทหารม้า พลธนู และทหารราบ ฝึกฝนดี เป็นระเบียบ และเตรียมการอย่างชาญฉลาด เรือรบหลายร้อยลำถูกสร้างขึ้นเพื่อพาข้ามช่องแคบอังกฤษ ขณะเดียวกัน อังกฤษเผชิญภัยอีกด้านหนึ่งจากทิศเหนือ ฮาโรลด์ ฮาร์ดราดา ราชาแห่งนอร์เวย์ ประกาศสิทธิของตนเองในราชบัลลังก์อังกฤษ อ้างตามพันธสัญญาระหว่างอดีตกษัตริย์นอร์เวย์และกษัตริย์อังกฤษ เดือนกันยายนคริสต์ศักราช 1066 ฮาโรลด์ ฮาร์ดราดา และพันธมิตรคือทอสติก ก็อตวินสัน น้องชายของฮาโรลด์ยกพลบุกยอร์กและเอาชนะทัพท้องถิ่นในยุทธการฟูลฟอร์ด ฮาโรลด์ที่สองจึงต้องเร่งเดินทัพจากลอนดอนไปยังยอร์ก ระยะทางกว่า 300 กิโลเมตร และสามารถบุกเข้าโจมตีศัตรูได้อย่างไม่ทันตั้งตัวในวันที่ 25 กันยายน ในยุทธการสแตมฟอร์ดบริดจ์ ศึกนั้นจบลงด้วยชัยชนะของฮาโรลด์ ฮาร์ดราดาถูกสังหาร ทอสติกตาย ทหารนอร์เวย์หนีกลับบ้านได้เพียง1 ใน 3 แต่ชัยชนะนั้นไม่ได้มาพร้อมกับการเฉลิมฉลอง เพราะข่าวใหญ่กว่าได้เดินทางมาถึง วิลเลียมข้ามทะเลมาแล้ว นอร์มันยกพลขึ้นบก สู่ซัสเซ็กซ์วันที่ 28 กันยายนปีเดียวกัน วิลเลียมแห่งนอร์มันดีขึ้นฝั่งที่เพเวนซีในซัสเซ็กซ์ตอนใต้ และสร้างป้อมปราการชั่วคราว เขากวาดล้างพื้นที่โดยรอบ และปล้นสะดมเพื่อกระตุ้นให้ฮาโรเร่งมาเผชิญหน้า ฮาโรที่เหนื่อยล้าจากศึกทางเหนือ ถูกบีบให้รวมกองทัพเดินทางลงใต้ทันที โดยไม่ได้พักฟื้นหรือเสริมกำลังอย่างเพียงพอ ในวันที่ 14 ตุลาคม คริสต์ศักราช 1066 ทั้งสองกองทัพมาพบกันที่เนินเขาแห่งหนึ่งใกล้หมู่บ้านที่ชื่อว่าเฮสติงส์ ศึกเริ่มขึ้นแต่เช้าตรู่ ฮาโรวางกองทัพของตนบนเนินเขา ตั้งแนวป้องกันแน่นหนา โดยใช้ทหารราบหนักที่ถือขวานยาวอันเป็นเอกลักษณ์เป็นแนวหน้า ในขณะที่กองทัพของวิลเลียมมีความหลากหลายมากกว่า เขาจัดทัพเป็น3แนว พลธนู ทหารราบและทหารม้า ช่วงแรก ทัพอังกฤษดูเหมือนจะได้เปรียบ สามารถต้านทานการโจมตีของนอร์มันได้อย่างมั่นคง แต่กลยุทธ์สำคัญของวิลเลียมคือ การใช้การล่อลวงให้แตกแนว แกล้งล่าถอยเพื่อหลอกให้ทหารอังกฤษไล่ตามลงจากเนิน แล้วหันกลับมาจู่โจมสวน เหตุการณ์พลิกผันเมื่อวิลเลียมสั่งการให้โจมตีใหม่พร้อมกันทุกทิศทาง ขณะเดียวกัน ฮาโรลด์ถูกลูกธนูยิงเข้าที่ตา และเสียชีวิตในสนามรบ ทัพอังกฤษไร้ผู้นำ แนวรับแตกพ่าย ศึกจบในวันเดียว หลังชัยชนะ วิลเลียมไม่ได้ขึ้นครองบัลลังก์ทันที แต่ค่อยๆเดินทัพเข้าครอบครองเมืองสำคัญจนถึงลอนดอน ซึ่งในที่สุดก็ยอมจำนน วันที่ 25 ธันวาคม คริสต์ศักราช 1066 วิลเลียมดยุคแห่งนอร์มันดีได้รับการสวมมงกุฎเป็นกษัตริย์อังกฤษณวิหารเวสต์มินสเตอร์ เขากลายเป็น William the Conqueror หรือวิลเลียมผู้พิชิต การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอังกฤษ ขุนนางใหม่ ขุนนางแองโกลแซกซันเดิมถูกถอดถอน และแทนที่ด้วยขุนนางชาวนอร์มัน วิลเลียมแจกจ่ายที่ดินให้แก่ผู้ภักดีต่อเขา และก่อตั้งระบบศักดินาใหม่แบบฝรั่งเศส ปราสาทนอร์มันเริ่มมีการสร้างปราสาทหินแบบ Motte and Bailey ทั่วอังกฤษ เพื่อควบคุมพื้นที่และแสดงอำนาจ ภาษานอร์มันฝรั่งเศสกลายเป็นภาษาของราชสำนัก ขณะที่ภาษาอังกฤษพื้นเมืองถอยร่นไปอยู่ในหมู่ชาวบ้านทั่วไป การปกครองแบบใหม่ วิลเลียมสั่งจัดทำ Domesday Book บันทึกข้อมูลทรัพย์สินทั่วประเทศ เพื่อใช้เก็บภาษีอย่างมีประสิทธิภาพ มรดกของสงครามเนอร์มัน สิ่งที่สงครามนี้ฝากไว้ ไม่ใช่แค่ชื่อของผู้ชนะ แต่คือการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างของประเทศ โครงสร้างสังคมใหม่ วัฒนธรรมผสมผสาน ภาษาอังกฤษที่กลายพันธุ์จนมีคำฝรั่งเศสจำนวนมาก การเปลี่ยนผ่านจากอำนาจของขุนนางท้องถิ่นสู่รัฐรวมศูนย์ สงครามนอร์มันพิชิตอังกฤษคริสต์ศักราช 1066 ไม่ใช่แค่ศึกเพื่อชิงบัลลังก์ แต่มันคือจุดตัดของยุคสมัย เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของเกาะแห่งนี้ไปตลอดกาล ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง SmartTime Stories ด้วยนะคะ